ศักดานุภาพและสลัมแดนไทยสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยวชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่เย็นศักดานุภาพและสลัมแดนไทยสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยวชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่ ศักดานุภาพและสลัมแดนไกลสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยวชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่เย็นศักดานุภาพและสลัมแดนไกลสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยวชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่เย็นศักดานุภาพและสลัมแดนไกลสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยวชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่เย็นศักดานุภาพและสลัมแดนไกลสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยวชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่เย็นศักดานุภาพและสลัมแดนไกลสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยวชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่ศักดานุภาพและสลัมแดนไกลสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยวชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่เย็นศักดานุภาพและสลัมแดนไกลสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยวชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่เย็นศักดานุภาพและสลัมแดนไกลสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยว ชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่เย็นศักดานุภาพเลิศล้ำแดนไกลสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยวชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่เย็นศักดานุภาพเลิศล้ำแดนไกลสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยวชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่เย็นศักดานุภาพเลิศล้ำแดนไกลสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยวชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่เย็นศักดานุภาพเลิศล้ำแดนไกลสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยวชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่เย็นศักดานุภาพเลิศล้ำแดนไกลสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยวชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่เย็นศักดานุภาพเลิศล้ำแดนไกลสิ่งที่ครูมอบให้จึงแจ้งฤทธาเชี่ยวชาญชัยเหตุใดนะพ่อพระเดชพระคุณปกเกล้าให้ฟ้าอยู่เย็น